เสียวเมื่อไรรักฝังใจจริงเจ้า เราคิดถึงเขาบ่อยๆนี่นะหรือคือรัก แต่คงรักมากใช่ไหม ดาวเลือนเดินลับก็หลับไม่ได้ มันน่าเพลอไพลหลับไพล
สเรมาน
เป็นอะไรก็ไม่รู้
ผ่านด้านมือ
นอนละ
วันนี้
นอนเถอะดาวดี
ขอยึดห้องอยู่ แล้วยืนครวญไทยทำใจเป็นครู
ห้องนี้
จึงเคาะประตูค่อยๆ ประตูพังแล้วเหรอ
ฮะขอเคาะเบาๆอ๋อ
ฝนตกหรือเปล่า
ดาวดีดาวดี ดาวดี ดาวดี ข้าเสมานเองดาวดี
เสียงใคร สเลมาน
เปิดให้ข้าหน่อยสิดาวดี
แต่แล้วมาทำอะไรกลางค่ำกลางคืนเนี่ย
ผมว่าไม่ได้ล็อกหรอก
แค่เพียงบอกบอกเคาะเบาๆ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
รู้ได้ไง อะไร
ดาวดีคงไม่อยู่แน่เลยตอนเนี้ย
อ๋อ รับรางวัล รับรางวัล
ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะครับ
โอ้โห ไอ้เมิร์ฟมาดูนี่
อะไรพี่
ความรัก
ปลาพะ ปลาพยูนเกยตื้น
ความเมตตาที่มอบให้ดวงเก้า ขอบพระคุณครับรางวัลน้ำใจ
นี่ของผม เดี๋ยวผมจวกอีนี่เอง
อีนี่นอนเหมือนศพว่ะ กูบายไปคนนึงแล้ว
แค่เพียงบอกบอกเคาะเบาๆ จงเปิดให้เข้า
แต่แล้ว
อย่าค้าง
จับแล้ว
อย่าทำหมินเมสเลมาน
เปล่าเลยนะวันนี้
จะให้หญิงพลานดักพลอยสเลมาน
ทำอะไร
อากาศมันร้อน พี่นอนไม่หลับ พี่ยอมรับ ห้องร้อน
หนาวเย็นเฉียวช่างยอกย้อนแม้พี่ช่างกะล่ำที่ย่อย
หัวใจเรียกหา จึงมาถึงห้อง
อย่าทำบอกพร่องนะพี่
ให้ดุให้ดา เลยแม่ดาวดี จะไม่ให้
น้องแบบตายมากเลยอะเฮ้ยมุมโปงเหรอ
น้องหญิง ปมด้อย พี่รักเหลือเกินดวงดาว จะไม่ให้เป็นดาว ตกดอย
ตายแล้วสเลมานทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยโอ๊ย
เดี๋ยวก่อน บ้านเธอจิตติดจานดับด้วยเหรอ
ข้างในอีนี่ ไปไปข้างในเถอะ
อุ๊ยซ่อนรูปซ่อนรูป
สเลมาน
ช่วยกับเมือง
เธอรู้หรือเปล่า